มือใหม่ตัดผมยังไงให้สวยเหมือนมืออาชีพ ไปดูกันเลยครับสวัสดีครับผมช่างหนมตัดผมชาย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ ตัดผมยังไงให้สวยเหมือนมืออาชีพ ก็หลักๆมีสามวิธีด้วยกันครับวิธีที่หนึ่ง ใจรัก วิธีที่สองดูวิธีที่สามถาม วิธีที่หนึ่งคือใจรัก การที่เราจะประกอบอาชีพไม่ว่าจะอาชีพอะไรหากเรามีใจรัก ผมคิดว่า ใจรักความต้องการจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราต้องการ ผมว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้เรา ทำงานได้เก่ง แล้วก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ ฉะนั้นคนเราหากมีใจรัก ไม่ว่าจะรักอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าคนทุกคนต้องมีความพยายามที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำให้ได้ ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วย ให้เราทำงานเก่งได้ วิธีที่สองคือดู เพื่อนๆที่เป็นช่างใหม่หากเราไม่ขยันดูไม่ศึกษา ก็จะเป็นช้าหากเราตั้งใจตั้งใจดูตั้งใจศึกษาอย่างที่เขาทำคลิปวิดีโอสอน ตัดผม เราก็พยายามดูดูหลายๆคลิปดูหลายๆช่อง มันก็จะช่วยให้เราพัฒนาได้เก่งขึ้นในส่วนการดู แล้วก็หากเพื่อนๆที่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนสอนตัดผมเสริมสวย หากเพื่อนๆมีความตั้งใจที่จะดูที่จะศึกษาผมว่ามันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้เราตัดผมได้เก่งขึ้น ฉะนั้นการดูก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจะทำให้เราเก่งขึ้นวิธีที่สามคือถาม หากเพื่อนๆได้มีโอกาสได้เข้าไปเล่าเรียนที่ร้านตัดผมเสริมสวย หากเราเรียนเราจะฝึกจะตัดจะซอยอย่างเดียวแต่จุดไหนถ้าเราทำแล้วไม่เข้าใจทำแล้วไม่ได้ ฉะนั้นผมคิดว่าการถามก็มีส่วนช่วยให้เรา ได้พัฒนาได้เร็วขึ้นฉะนั้นการถามเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยให้เราเก่ง อย่างเพื่อนๆหากไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน เราก็ศึกษาทาง YouTube เขา ทางช่องสอนตัดผมเขาแต่ละคลิปทีนี้เราจะถามเขายังไง ผมคิดว่า ก็ไม่ยากครับก็เม้นเข้ามาถามในช่องเขาดูว่าผมที่ทำ ลักษณะอย่างนั้นตรงนี้ไม่เข้าใจตรงนั้นไม่เข้าใจ ทำแล้วทำไมมันไม่ได้เหมือนที่คลิปในสอนตัดผม ทีนี้ผมคิดว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะช่วยให้เพื่อนๆได้พัฒนาได้เร็วขึ้น เราไม่ได้ดูอย่างเดียว ถ้าดูอย่างเดียว มันก็พัฒนาช้า ฉะนั้นผมคิดว่าการถามก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆได้เก่งขึ้น ผมคิดว่าหวังว่าเพื่อนๆสามอย่างนี้อาจจะช่วยให้เพื่อนๆได้พัฒนาได้เก่งและเร็วขึ้น ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ